มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หนักหน่วงสำหรับเอื้อยอีกมื้อหนึ่ง หนักย้อนหยังวะติ หนักขี้โพนี่แหละ แต่ละมื้อนี่ก็คึดหาแต่แนวกิน มื้อนี้ก็อยากกินผัดมาม่าหอยลาย ใส่ใบโหระพาหลายๆ ลวกเส้นมาม่า โอ้ บ่แม่น ไวๆ แล้วก็พักไว้ซะก่อน เส้นหั่นก็ลวกพอกรุบๆ นี่เด้อ บ่ต้องลวกจนเปื่อยจนสุกล่ะ เทเครื่องมาม่าใส่ถ้วย แล้วก็ซอสหอย น้ำตาล ซีอิ๊วดำหวาน น้ำ 3 ช้อน คนๆ ให้เข้ากัน บัดยามเฮาเอาไปผัดเพิ่นจั่งสิเข้ากันดีจ้า แล้วก็มาผัดพริกกระเทียมให้หอม ใส่หมูสับ หมูสามชั้น อันนี้มันเหลืออยู่ในตู้เย็นว่าซั่นเถาะ ไผมีอันใดก็ใส่อันนั้นเด้อ ผัดๆ จนว่าเพิ่นสุกจ้า ก็ตามด้วยไข่สองหน่วย ซาร่า เธอคือใส่เครื่องหลายแท้ โอ้ย ของมันเหลือหลายจอดอยู่ในตู้เย็นนั่น สิกินให้มันเบิดว่าซั่นเด้ ผัดสุกเข้ากันดีก็ตามด้วยเส้น แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสนั่นแหละจ้า ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องหนักหน่วงคือเอื้อย ก็บอกเลยว่ามันยากที่สิลด ลดกับกิน อันใดง่ายกว่ากันเนาะ เอื้อยก็ว่ากินแล้วมันแซ่บเนาะ พอคลุกเคล้าเส้นแล้วก็เคลือบเรียบร้อยแล้ว ก็โรยเม็ดพริกไทยสด แล้วก็โหระพาจุกๆ ผัดไปอีกจักบึดหนึ่งนี่ล่ะ พอเพิ่นสลบๆ ใบโหระพานั่น ส่ำนี้ก็พร้อมสวบแล้ว โรยด้วยหอยลายจ้า ก็สิเป็นผัดมาม่าหอยลายโหระพา แล้วก็มาทำการสวบเข้าไป กินคำใหญ่ๆ โตๆ คือบ่ได้กินข้าวมาแล้ว 3 เดือน 4 เดือนนี่ล่ะ แต่แท้ๆ นั่น มื้อสุดท้ายหั้นของก็ 30 นาทีที่ผ่านมา แต่ว่าสูตรผัดมาม่าสูตรนี้เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มันแซ่บพอดีจ้า บ่เค็มนำ อร่อย very good.